สวัสดี
สวัสดี
แล้วเพิ่งเกิดวันนี้เหรอ
ใช่เราเพิ่งเกิดตอนบ่ายอะนายอะ
อ๋อเราเกิดตอนบ่ายเหมือนกัน
แล้วนายเกิดมายังไงอะ
ก็แม่เราอะวางแผนมีเราเราก็เกิดมาปกติเลยนะ แล้วนายอะ
แม่เราอะนะกินยาคุมมาผิดวิธีอะเราเลยได้เกิดมา
อ่ะแล้วแม่นายได้ป้องกันด้วยหรือเปล่าอะ
ป้องกัน
ถ้าป้องกันจะเกิดมาได้ยังไงกันนะ
นั่นน่ะสิ
ถ้าอยากรู้วิธีใช้ยาคุมอย่างถูกต้องแล้วก็หยุดความสงสัยเอาไว้แล้วมารู้เรื่องการใช้ยาคุมไม่ถูกวิธีกันเถอะ
ยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินเป็นยาที่มีฮอร์โมนที่มีขนาดสูงค่ะ คือลีโวนอร์เจสเตรลเพื่อลดโอกาสในการตั้งครรภ์โดยจะไปรบกวนการตกไข่ แต่ถ้าหากอสุจิได้รับการปฏิสนธิแล้วนั้นจะไม่สามารถป้องกันได้ค่ะ วิธีในการรับประทานนะคะ ในหนึ่งแผงยาจะมียาคุมฉุกเฉิน สอง เม็ด ให้รับประทานเม็ดแรกหลังจากมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกันไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ และรับประทานยาเม็ดที่ สอง หลังจากเม็ดแรกไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมงค่ะ หากมีอาการอาเจียนภายใน สอง ชั่วโมงหลังจากรับประทานยาคุมฉุกเฉิน ให้รับประทานยาคุมฉุกเฉินใหม่ และไม่แนะนำให้รับประทานยาคุมฉุกเฉิน สี่ เม็ดต่อเดือน หรือ สอง กล่องต่อเดือนค่ะ ยาคุมกำเนิดแบบแผง ยี่สิบแปด เม็ด คือ ยาที่ประกอบไปด้วยยาจริง ยี่สิบเอ็ด เม็ด และยาหลอกอีก เจ็ด เม็ดค่ะ หรือยา ยี่สิบสี่ เม็ด ยาหลอก สี่ เม็ด ยาคุมกำเนิดแบบ ยี่สิบแปด เม็ดนะคะ แบบ ยี่สิบแปด เม็ด ในหนึ่งแผงจะมีฮอร์โมนอยู่ ยี่สิบเอ็ด เม็ดค่ะ อีก เจ็ด เม็ดจะเป็นแป้งเพื่อรับประทานกันลืม ให้รับประทานทุกวันนะคะ และรับประทานให้ตรงเวลา โดยรับประทานไล่ตามลูกศรนะคะ เมื่อหมดแผงเก่าสามารถเริ่มแผงใหม่ได้เลยค่ะ และกรณีที่ทานยาช้าไป ให้รับประทานยาที่ลืมไปในทันที หลังจากนั้นรับประทานยาเม็ดต่อไปได้ตามปกติ ควรใช้ถุงยางหรืองดเว้นการมีเพศสัมพันธ์เป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ ยาคุมกำเนิดชนิดแผง ยี่สิบเอ็ด เม็ด ประกอบไปด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนค่ะ โดยยาคุมกำเนิด ยี่สิบเอ็ด เม็ดนะคะ ในหนึ่งแผงจะประกอบด้วยตัวฮอร์โมนทั้งหมดค่ะ และไม่มีแป้งนะคะ วิธีในการรับประทานนะคะ หนึ่ง เริ่มกินยาคุมเม็ดแรกในวันที่เริ่มมีประจำเดือน หรือภายใน ห้า วันหลังจากวันแรกที่มีประจำเดือนค่ะ สอง กินยาคุมวันละ หนึ่ง เม็ดในเวลาเดิมทุกวัน ต่อเนื่องกันเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ สาม หากกินยาคุมครบ ยี่สิบเอ็ด วันแล้ว ควรหยุดกินยาคุมเป็นเวลา เจ็ด วันค่ะ หากลืมรับประทานยาควรทำอย่างไร ในกรณีที่ลืมรับประทานยา หนึ่ง เม็ดนะคะ ให้รับประทานยาทันทีที่นึกได้ และรับประทานเม็ดต่อไปเช่นเดิมค่ะ ในวันนั้นจะได้รับประทานยาทั้งหมด สอง เม็ดค่ะ
เออที่ป้าท่านพูดก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกันเนาะ
อืมจริงด้วย
วันนี้เขาเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ เห็นหน้าซีดๆแล้วเนี่ย
เราเวียนหัวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะแล้วก็ประจำเดือนมากระปิดกระปอยด้วย
เธอไปทำอะไรมา
หรือว่าเพราะเรากินยาคุมมา
หรือว่ามันจะเป็นเพราะยาคุมนะ Oh my gosh.
ก็เพราะว่ามันเป็นผลข้างเคียงจากการที่เธอกินยาคุมนั่นแหละ
ซึ่งผลข้างเคียงในบางรายเมื่อใช้ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินนะคะ อาจก่อให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนทำให้ประจำเดือนเนี่ยมาเร็วหรือช้าลง บางรายอาจมีอาการปวดท้อง เจ็บคัดเต้านม มีเลือดออกกระปิดกระปอย หรือมีเลือดออกมากระหว่างเดือน และหากหลังใช้ยานะคะ ประจำเดือนยังไม่มาเกินกว่า หนึ่ง สัปดาห์ ควรตรวจดูว่าเป็นเพราะตั้งครรภ์หรือไม่ หากสงสัยควรไปปรึกษาแพทย์นะคะ
Seventy years later.
นี่ว่ารู้หรือเปล่าว่าลูกยายสีเรามีลูกเพราะว่ากินยาคุมไม่เป็น
โอ้ยเด็กสมัยนี้เนี่ยนะกินยาคุมไม่ถูกวิธีเหมือน
เออแล้วเด็กกับผู้ปกครองที่ดูอยู่เนี่ย กินยาคงยาคุมกันเป็นหรือเปล่า ถ้ากินไม่เป็นก็ไปปรึกษาเภสงเภสัชเขา
เออถ้าอยากมีลูกน่ะก็วางแผนชีวิตให้ดีปรึกษาแพทย์ก็ได้การกินยาคุมน่ะก็มีผลเสียเหมือนกันน่ะรู้ไหม ด้วยความหวังดีจากยายว่า
ยายโก รวมกันเป็นโกโกวา
รวมกันเป็นโก